สวัสดีครับผมชื่อโต
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ
้
วันนี้เราก็จะมา อ่า อยู่มาสอนอ่าหา บอกจุดซื้ออ่าฮาคิแล้วก็เก็บโปแล้วก็ฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชา โอเค เราไปก่อนเลยก่อนแรกนะจะมีสองจุดนะ จุดแรกคือจุดตรงนี้ ถ้าไม่เสียงอะไรต้องขออภัยนะ จุดแรกจุดตรงนี้ห้าแสนบาทนะฮาฮาคิสังเกตนะ ส่วนตรงนี้เป็น เป็นฮาคิเกาะนะ นี่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะ นี่ฮาคิเกาะจะประมาณนี้แหละ แต่อันนี้ผมอัพเลือดเยอะเนาะมันเลยเป็นแบบลายๆแบบนี้ ส่วนฮาคิสังเกตก็คำว่าเคนนี่แหละ ต่อไปเป็นเก็บโป เก็บโปไปเจอกันอ่าเกาะนู้นเกาะโจเนาะเกาะกลางนั่นแหละ หรือเกาะโจนั่นแหละ เกาะกลางก็เป็นเกาะนี้แหละ เกาะนู้นมันเฉียงเฉียงไปนิดนึงเกาะสมมตินะอันนี้เกาะกลางเนาะ เก็บโปอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ตรงบ้านหลังนี้ อ่า ราคาก็หนึ่งแสนบาทมั้ง เออลืมบอกไปนะฮาคิสังเกตไอ้ฮาคิปกติราคาสองแสนห้านะฮาคิเกาะ ต่อไปฮาคิราชาไปเกาะนี้นะเกาะ นี่แหละ อืม ไม่อยากพูดเยอะ ให้เราตีบอสตัวนี้ไปจนกว่ามันจะ drop นะ โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งง่ายมากเลยเนาะ ซึ่งผมยังไม่ได้เลยเนาะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หาเสื้อเท่ๆพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เท่ๆและดวงดีด้วยนะ อ่ะต้องหาเสื้อเท่ๆและดวงดีมา โดยการให้ทุกคน มากดที่สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียกคำว่ากรุ๊ปกดเข้าไป อ่ะ ทีนี้ถ้าไม่เสียงอะไรต้องขออภัยนะ ทีนี้ให้ทุกคนครับ อ่า ค้นหากลุ่มครับ อ่ากดเข้าไปที่กลุ่มก่อน แล้วก็คำว่า อ่า อะไรนั่นแหละโมกรุ๊ปนะ ก็พิมพ์ว่า G A M E T H A I นะครับ นี่ครับเราก็จะหาเจอแล้วนะครับเกมไทยนะ ก็เข้าเข้าไปครับ แล้วก็กดจอยกลุ่มแล้วก็กดคำว่า แล้วก็หา ไม่ไม่ไม่ใช่แบบอื่นนะให้กดคำมาตรงนี้แล้วก็กดคำว่า แอดมินครับ มา อันนี้ก็กดเข้าไปครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ กดเข้าไปที่ over ครับ กดเข้าไปที่ over มีคำว่า เอ เอ โปเต้กิงก็กดเข้าไปครับ หรือจะกดที่แอดมินก็ได้นะครับ ที่หาคนที่แต่งตัวเป็นมีใส่หน้ากากแบบนี้ครับ แล้วก็มาที่ตัวละครครับแล้วก็เลือกหาเลือกชุดเลยครับ ในชุดนี้ก็ซื้อไป นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย